เนี่ยเนี่ยดูรถดูรถราคาก็หลักล้าน แต่ข้อเสียมันเติมน้ำมัน สู้รถเธอไม่ได้หรอกเฟิร์นแอนแอนไม่ต้องเติมน้ำมันสักหยด
เธอจะไปทำธุระที่ไหนเธอก็ไปปะบีมก่อนที่ฉันจะโมโหไปมากกว่านี้
จ้า รถเข็นป้ายแดง เดี๋ยวขอถ่ายรูปส่งไปให้เพื่อนดูหน่อยนะ
ไส้กรอกจ้าไส้กรอกลูกชิ้นไม้ละสิบบาทจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะจ้า อุ๊สุกแล้ว
อ๋อค่ะค่ะคุณธนบูลตอนนี้บีมเข้าซอยมาแล้วค่ะกำลังหาที่จอดรถ เอ๊ะ แม่ค้าคนนี้น่าคุ้นๆจัง นี่มันยายเฟิร์นนี่ โลกกลมจริงๆเลย เฮ้ย เฟิร์น
อ้าวบีม
ตั้งแต่จบมาไม่ได้เจอกันเลย ไหนดูซิ เฮ้ย ดูดีขึ้นนะเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
เสื้อยืดกางเกงยีนขายลูกชิ้น สไตล์อะเพื่อน เฮ้ย ไม่ต้องมองฉันอย่างนั้นไม่แย่ไม่แย่ แล้วเนี่ย ขายไม้เท่าไหร่
ไม้ละสิบบาท
หยี หยี เออไม่ได้รังเกียจไม่ได้รังเกียจ ฉันแค่ไม่ชินกับการจับมันเนี่ย
อืมไม่เป็นไรสบายดีนะบีม
สบายกับผีอะไรล่ะ เนี่ยฉันต้องมาเสนองาน ก็หลักร้อยล้านน่ะ แต่ไม่เท่าเธอหรอก สบายกว่าฉันเยอะ ขายลูกชิ้นไส้กรอกหากินไปวันๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเพื่อน
บีมไม่ได้เจอกันตั้งนานนิสัยชอบดูถูกคนเหมือนสมัยเรียนก็ยังเหมือนเดิมนะ
หุยเฟิร์นพูดแบบนี้ฉันเสียใจนะ เพราะคำพูดของฉันน่ะ มันจริงใจ เนี่ยเนี่ยดูรถดูรถเพิ่งไปรับป้ายขาวมา ราคาก็หลักล้าน แต่ข้อเสียมันเติมน้ำมัน สู้รถเธอไม่ได้หรอกเฟิร์นแอนแอนไม่ต้องเติมน้ำมันสักหยด
เฮ้อ เธอนี่สมกับที่เรียนจบจิตวิทยามาสามารถพูดให้คนรู้สึกแย่ได้
เฟิร์นขอดูหน่อยสิว่ารถเธอป้ายขาวหรือป้ายแดง โอ๊ย ยังไม่ได้ป้าย สงสัยรถใหม่ ดาวมาแพง
รถป้ายแดงฉันก็มีฉันยังไม่เห็นต้องคุยเลยเธอจะไปทำธุระที่ไหนเธอก็ไปปะบีมก่อนที่ฉันจะโมโหไปมากกว่านี้
จ้า รถเข็นป้ายแดง เดี๋ยวขอถ่ายรูปส่งไปให้เพื่อนดูหน่อยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
คุณรู้ใช่ไหมครับว่าโครงการนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชน ซึ่งบริษัทผมเป็นผู้ได้รับสัมปทานในโครงการนี้
ทราบค่ะ คุณธนบูลดิฉันมีประสบการณ์การสัมมนาระดับชุมชน ซึ่งรู้จักวิธีการโน้มน้าวให้คนรากหญ้าเข้าถึงโครงการนี้ค่ะ
ดีครับ แต่ผมไม่อยากให้คุณใช้วิธีการโน้มน้าว เพราะมันดูไม่จริงใจ แต่ผมอยากให้คุณใช้ใจสื่อในการเข้าถึงใจพวกเขา
ได้เลยค่ะ เรื่องนั้นไม่มีปัญหา บีมเรียนเรื่องจิตวิทยามาค่ะ และที่สำคัญ บีมมั่นใจว่าบีมซื้อใจของคนรากหญ้าได้ค่ะ
ดีครับคุณบีม งั้นคุณไปเตรียมเอกสารให้เรียบร้อย พรุ่งนี้เรามาเซ็นสัญญากัน
ขอบคุณมากนะคะคุณธนบูลที่ไว้ใจบริษัทบีมให้ดูแลโครงการระดับร้อยล้าน บีมสัญญาค่ะว่าบีมจะทำให้เต็มที่ เอ๊ะ หายไปไหน ลุง ลูกสาวไปไหนอะ
ลูกสาว ลุงไม่มีลูกสาวนะ ลุงมีแต่ลูกชาย
อ่าลูกสาวร้องไห้ไปฟ้องพ่อ พ่อก็เลยปกปิด
หนูจำคนผิดหรือเปล่า ลุงไม่มีลูกสาวจริงๆ
ลุง ลุงอาจจะไม่เคยเห็นหนูนะ แต่หนูอะเพื่อนยายเฟิร์น แล้วก็ไม่ต้องปกป้องลูกหรอกนะ ที่ตกต่ำ มีอาชีพขายไส้กรอกขายลูกชิ้นแบบนี้
นี่หนู รู้จักก็ไม่รู้จัก มาดูถูกอาชีพคนอื่น สติดีหรือเปล่า
ลุงนั่นแหละ สติไม่สมประกอบ บอกมาเดี๋ยวนี้ ลูกลุงอยู่ไหน
ผมอยู่นี่
อะไรนะ
นั่นไง ลูกลุงอยู่นั่นไง
มีอะไรกันหรือเปล่าครับคุณพ่อ
คุณธนบูล พ่อขายไส้กรอก
ใช่ ลุงอยู่บ้านไม่มีอะไรทำมันเซ็ง ก็เลยมาขายไส้กรอกอยู่หน้าบ้าน
หนูขอโทษค่ะคุณลุง หนูขอโทษค่ะคุณธนบูล
ผมไม่นึกเลยนะ ว่าคุณจะมีนิสัยและจิตใจต่ำขนาดนี้
เอ่อคุณธนบูล บีมขอโทษค่ะ
อาสามาดูแลโครงการที่ต้องใช้จิตใจเข้าถึงคนลากหญ้าแต่จิตใจต่ำๆแบบคุณไม่สมควรที่จะได้รับงานนี้
หมายความว่าไงคะคุณธนบูล
หมายความว่าจะไม่มีการเซ็นสัญญากับบริษัทคุณเด็ดขาด
ไม่นะคะคุณธนบูล ไม่นะคะ เฟิร์น
เรารู้จักกันด้วยเหรอ
ฉันบีมไง บีมเพื่อนเธอ
เอ๊ะไม่เห็นจำได้เลย เสียใจด้วยนะ ฉันไม่มีเพื่อนแบบเธอหรอก ลุงคะไส้กรอกที่หนูสั่งได้หรือยังคะ
ได้แล้วจะได้แล้ว
หนูจ่ายเงินแล้วนะคะ
จ้า
ลุง
ว่าไงลูก
ไส้กรอกที่หนูสั่งห้าสิบไม้เอาไปให้คนงาน ลุงเอาไปให้หรือยัง
โอ้ยลืมเลย เออแต่ไส้กรอกมีนะ เดี๋ยวลุงวิ่งเอาไปให้
อ๋อ ได้ค่ะลุง พอดีหนูบอกไว้แล้วว่าจะเอาไปให้
เอ๊ะแต่ไม่มีใครเฝ้าร้านให้ลุงนะสิ เอ๊ะทำไงดีล่ะ
เอางี้ เดี๋ยวลุงไปส่งให้หนูก่อน เดี๋ยวหนูเฝ้าร้านให้
อ๋อ ได้ได้ได้
เดี๋ยวหนูเอารถไปจอดตรงนู้นก่อน เดี๋ยวหนูมานะ
ได้ได้จ้า
ลำบากจังเลยอะรถราคาสามล้าน ต้องเติมน้ำมัน แอนแอน
ฉันอุตส่าห์สู้ชีวิต แต่ชีวิตตีกลับ เฮ้ย ไม่น่าปากเสียเลย
จำไว้นะคะ คนเราไม่ต้องพูดทุกอย่างที่คิด แต่ต้องคิดทุกอย่างที่พูด อะไรที่พูดแล้วมันไม่ส่งผลดีกับใคร ก็เก็บเอาไว้ อย่าพูดมันออกมาเลยนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน